สำหรับงานประดิษฐ์ในวันนี้นะครับจะเป็นเน้นในเรื่องของทักษะการพับในการสร้างสรรค์ผลงานโดยที่เราจะมุ่งให้นักเรียนฝึกในเรื่องของการใช้ทักษะในเรื่องของอุปกรณ์ซึ่งในวันนี้เราจะเน้นไปในเรื่องของงานกระดาษเป็นส่วนใหญ่รวมไปถึงในเรื่องของการทำงานร่วมกันการรู้จักระเบียบของการทำงานแบบมีหัวหน้านะครับแล้วก็เป็นสมาชิกที่ดีและสุดท้ายนะครับจะฝึกในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งผลงานโดยในวันนี้หัวข้อของเราก็คือจะให้นักเรียนตกแต่งหน้าพิซซ่านะครับได้ตามความต้องการและก็จินตนาการของนักเรียนครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนอยากจะทดสอบก่อนว่านักเรียนมี ความ เออมีความมีสติไหมหรือว่าตื่นหรือยังเนาะอยากจะทราบว่าถ้าเกิดว่าครูให้คำใบ้ไปให้ปริศนาคำใบ้ไปทั้งหมดสี่ข้อนักเรียนจะทราบไหมว่าสิ่งที่ครูจะให้ทาย คืออะไร คำใบ้แรก ใครๆก็รู้ว่าฉันอร่อย ยังไม่จบนะครูจะเปิดสี่ข้อก่อนนะครับใครที่รู้แล้วก็อุบเงียบไว้คำใบ้ที่สอง ฉันมีหลายหน้า เยอะจนฉันจำไม่ได้ ตอนนี้มีบางคนอ๋อบางคนยังนั่งงงอยู่เนอะแต่เดี๋ยวครูแถมให้คำใบ้ที่สามต้องนำฉันไปอบให้สุกก่อนนำมารับประทานเลยอ่ะสุดท้ายบางทีฉันก็เป็นวงกลมแต่บางทีฉันก็เป็น สามเหลี่ยม อ่ะเฉลยในวันนี้นะครับคำใบ้ที่ครูให้ไปนะครับเป็น ปริศนาของพิซซ่าแล้ววันนี้พิซซ่ามาเกี่ยวอะไรกันอย่างแรกครูบอกว่าใครๆก็รู้ว่าฉันอร่อยนะครับครูเอาความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าพิซซ่าอร่อยมากอย่างที่สองเขามีหน้าเยอะจนจำไม่ได้นะครับพิซซ่าในปัจจุบันนี้มีหลากหลายโดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับพิซซ่าก็ถูกดัดแปลงนะให้มีรสชาติมีหน้าตาที่เหมาะสมกับคนไทยถูกปากคนไทยนะครับอย่างที่สามต้องเอาเขาไปอบก่อนถึงจะรับประทานได้มีใครสามารถทานพิซซ่าแบบดิบๆได้เลยได้ไหม เออคงจะไม่อร่อยนะครับสุดท้ายนะบางทีฉันก็เป็นวงกลมแต่บางทีฉันก็เป็น สามเหลี่ยมเวลาเขาจะทานพิซซ่านะแบ่งเป็นชิ้นๆเนี่ยเขาจะตัดออกมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของพิซซ่าก็คือสิ่งที่ครูพูดไปทั้งหมดแล้วแต่ว่านะในจอเนี้ยเขาเพิ่มเติมข้อมูลให้เรียนอีกนิดนึงตรงที่พิซซ่าถือว่าเป็นอาหารหลักนะครับเป็นอาหารที่เกิดจากประเทศ อิตาลีนักเรียนทายถูกไปแล้วนะครับว่าภาพปริศนาของครูในวันนี้คือพิซซ่าเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับงานประดิษฐ์ที่เราจะมาทำกันเป็นงานประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า พิซซ่าน่าอร่อยนั่นเองนะครับซึ่งพิซซ่าน่าอร่อยในวันนี้คืออะไรพิซซ่าน่าอร่อยจะเป็นอาหารประดิษฐ์หรือว่าเป็นอาหารปลอมที่เราทานไม่ได้นะครับเกิดจากการสร้างสรรค์โดยการพับกระดาษและเราก็จะมาใส่ตกแต่งเพิ่มเติมหน้าตาของพิซซ่าให้มีความเป็นเอกลักษณ์โดยการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่งในวันนี้ครูเชื่อว่าพิซซ่าน่าอร่อยของนักเรียนจะต้องน่าอร่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของแต่ละคนอย่างแน่นอนนะครับอย่างแรกวันนี้เราจะต้องใช้กระดาษโปสเตอร์สีกระดาษสีวันนี้มีทั้งหมดสามแบบนะครับแบบแรกคือแบบที่เป็นกระดาษ เอ สี่ ทางด้านหน้านะเป็นกระดาษสีเหลืองทองสดใสแบบที่สองเป็นกระดาษที่อยู่ในตะกร้าสีฟ้าจะมีขนาดย่อลงมานะครับเล็กน้อยนะจากนั้นแบบที่สามจะอยู่ทางด้านข้างนะครับเป็นกระดาษโปสเตอร์สีชนิดอ่อนชิ้นเล็กนะครับทั้งสามแบบนี้จะใช้งานต่างกันต่อไปเราจะต้องใช้จานกระดาษหรือชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า paper plate นะครับถูกต้องนะจานกระดาษวันนี้ครูให้ใบใหญ่เลยหนึ่งกลุ่มจะมีจานกระดาษทั้งหมดหกใบต่อไปนะครับเป็นอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า กาวและกรรไกรชื่อภาษาอังกฤษของกาวและกรรไกรคือ and โอเคนะครับต่อไปนะสุดท้ายเครื่องเขียนครูไม่ได้ใส่มาในวันนี้แต่ว่า ใครที่ยังมีทักษะไม่คล่องนักเรียนสามารถใช้ตัวของ pencil กับ eraser ในการช่วยร่างแล้วตัดตามเส้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณขีดเส้น ไม่จำเป็นเลย นะการขีดเส้นไม่จำเป็นเลยไม่ต้องขีดเส้นคุณก็ตัดได้ นักเรียนก็สามารถตัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ดินสอกับยางลบนะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยนะพอได้กระดาษมาปั๊บนักเรียนวางกระดาษในแนวนอน จากนั้น ปึ๊บ วางกระดาษในแนวนอนราบไปกับโต๊ะนะครับแล้วคุณก็พับขอบด้านล่างขึ้นมาเล็กน้อย นะครับความยาวประมาณหนึ่งข้อนิ้วชี้ก็พอครูว่านะครับแล้วคุณก็รีดสันทบด้านล่างให้เรียบ จากนั้นพอคุณพับเสร็จแล้วหนึ่งขอบ เราจะไม่พับต่อขอบที่สองเลยแต่เราจะต้อง พลิกก่อน พลิกด้านสลับ แล้วเราถึงค่อยพับขึ้นมาเป็นขอบที่สองพอเราพับขอบที่สองเสร็จรีดสันทบให้เรียบแล้วเราก็ พลิกกลับด้านแล้วค่อยพับขอบด้านล่างขึ้นมานะครับทำขั้นตอนเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการพับแบ่งครึ่ง นะตอนแรกของเราเป็นเส้นตรงอยู่ถูกไหมครับเราจะทำการจับพับแบ่งครึ่งให้เป็นรูปตัว วี ก่อนแล้วเราก็พับแบ่งครึ่งฟึบพับแบ่งครึ่งเสร็จจะกลายเป็นรูปโบ จากนั้นทำยังไงนะ ให้จากรูปโบ เขาติดกันเป็นรูปสามเหลี่ยม ทำไงดีครับ มีเพื่อนบอกว่าทากาวทาราเทพทากาวตรงไหน จำเป็นไหมว่าเราต้องทากาวทั้งสองข้าง เนี่ยจำเป็นไหม ไม่จำเป็นทาแค่ด้านเดียวก็ได้ นะพอทากาวเสร็จคุณจับกดติดเอาไว้สักพักหนึ่งพอกาวแห้งเขาจะกลายออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับขั้นตอนนี้มีแค่นี้เองคือทากาวแล้วก็พับให้กดติดกันพอเสร็จปั๊บเขาก็จะกลายออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยม ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ ติด โครงพิซซ่าให้อยู่บนจาน นะครับแต่ว่าเริ่มแรกเราจะยังไม่ติดเลย เราจะต้องทำการแสดงความเป็นเจ้าของที่จานก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถเขียนชื่อไปบนพิซซ่าได้วิธีการแสดงความเป็นเจ้าของที่จานคือเราจะทำการ เขียนชื่อที่ด้าน ถูกต้องนะครับเขียนชื่อให้เสร็จเรียบร้อยจากนั้นครูจะให้คุณเอาชิ้นสามเหลี่ยมมาติดลงไปบนจานนะครับเอากาวปาดทาบริเวณสันขอบปาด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  เสร็จปั๊บ เราก็เอามาติดลงไปบนจานนะครับพยายามหาตำแหน่งที่เหมาะสม ติดแบบนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ติดแบบนี้พิซซ่าก็จะกระเด็นหลุดออกมาจากจานอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นพยายามติดให้อยู่กึ่งกลางนะครับขั้นตอนนี้ใครที่พับเป็นระเบียบพับแล้ว ขอบทุกชิ้นเท่ากันนักเรียนจะติดได้ง่าย แต่ใครที่พับแล้วขอบเล็กบ้างใหญ่บ้างสูงขึ้นสูงลงเนาะเป็นภูเขาเป็นหุบเขาอย่างเงี้ย นักเรียนก็จะติดยากหน่อยนะครับแต่ว่าก็ติดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ต้องใช้ความพยายามระดับสิบเลยเนาะใครที่ติดเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็ให้กำลังใจเพื่อนนะครับอ่ะหัวหน้ากลุ่มแจกจาน ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำตรงบริเวณขอบด้านบน ของพิซซ่า นะครับวิธีการทำง่ายมาก แค่เรานำเอากระดาษ มาแปลงร่างให้เขากลายเป็นท่อนกลมๆนะเมื่อก่อนกระดาษของครูเคยเป็นแผ่นยาวๆแต่ครูใช้วิธีการขยำ ฟึบ เสร็จ ไม่ต้องทำอะไรเลย บางคนบอกว่าแต่หนูอยากได้เป็นแบบขอบเรียบหนูขอบพับ ได้ไหมม้วนๆพับๆก็ได้แต่ครูใช้ขยำเลย เป็นเส้นยาวๆจากนั้นพยายามดัดให้เขาโค้งๆหน่อย ดัดให้เขาเป็นเส้นโค้งนะครับจากนั้นคุณก็เอามาทาบก่อน ว่าพอดีหรือเปล่ากับพิซซ่าของเราถ้ามีส่วนเกินทำยังไงดี ก่อนตัดครูว่านะคุณเอาดินสอขีดเส้นทำตำหนิทำรอยเอาไว้ก่อน แล้วค่อยเอากรรไกรมาตัด นะครับตัดเสร็จทีนี้ล่ะความยากอันดับสิบเลย ติดยังไง คุณจะทากาวที่จานแล้วนำขอบมาติดกับจานก็ได้หรือคุณจะทากาวทั้งที่จานและที่ขอบด้านข้างของชิ้นสามเหลี่ยม แล้วค่อยเอาขอบพิซซ่ามาติดก็ได้ นะครับแล้วแต่นะจากนั้นพอคุณติดเสร็จเรียบร้อยจะได้ออกมามีหน้าตาเหมือนจานของครูเป๊ะเลยขั้นตอนตกแต่ง ทำยังไงดีคุณอาจจะลองขยำกระดาษให้เป็นก้อนๆ ทากาวติด ใส่เข้าไปในร่อง ก็ได้หรือถ้าคุณบอกว่าร่องๆไม่ชอบเลยไม่ชอบแบบที่มีร่องคุณก็เอากระดาษครูมาติดปิดทับลงไปบนร่องแล้วคุณก็ค่อยตกแต่งด้วยเทคนิคการตัดการฉีกการพับการขยำเป็นพิซซ่าอะไรก็ได้ อยากจะให้ช่วยนำเสนอหน่อยว่า หน้าอะไรที่คือที่เป็นหน้าอร่อยของนักเรียน นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้นอกจากจะทำขอบพิซซ่าแล้วครูจะปล่อยให้นักเรียนตกแต่งผลงานไปเลย นะเนี่ยจัดการตรวจทานนะครับเช็คสิ่งของตัวเองให้เรียบร้อยนำอะไรมาก็นำกลับห้องไปให้เรียบร้อยนะในวันนี้นะครับงานที่ครูคิดว่าสวยงามนะครับนักเรียนดูมีความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่งแล้วก็ตกแต่งได้อย่างเรียบร้อยอย่างของเพื่อนกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยมีหลายชิ้นเลยนะครับมีของเพื่อนคนที่หนึ่ง สอง สามนะครับสามคนนี้ถือว่าถูกใจครูในกลุ่มที่หนึ่งนะครับทำไมถึงถูกใจเป็นเพราะว่า เพื่อนเขาใส่ใจรายละเอียดเห็นไหมมีการตัดขอบส่วนที่เกินออกเก็บขอบเรียบร้อยนะครับของกลุ่มที่สอง นะครูให้เป็นสองชิ้นนี้ นะครับถือว่าโดนอกโดนใจครูในกลุ่มที่สองจริงๆแล้วมีหลายชิ้นนะของชยกฤษก็ดีแต่ว่าครูชอบชิ้นนี้ ทำไมถึงชอบชิ้นนี้จริงๆชิ้นนี้ถ้ามีเวลาให้ดารันอีกนิดนึงแล้วดารันสามารถที่จะขยำกระดาษแล้วอุดเข้าไปตามช่องได้ครบตามที่ดารันต้องการเนี่ยงานจะออกมาดีกว่านี้นะครับแล้วก็ดูสมบูรณ์กว่านี้งานชิ้นนี้ถือว่าเป็นให้คำชมนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ดารันทำดีต่อไปแล้วกันเนาะดารันสามารถนำไปพัฒนาต่อเพิ่มเติมที่บ้านได้ด้วยเทคนิคการขยำกระดาษ แล้วก็มีของ ชัญญานะของชัญญาก็สวยงาม นะครับเรียบร้อยดีถ้าเกิดชัญญาสามารถเติมในส่วนที่เหลือที่ยังขาดอยู่ให้ครบถ้วนได้นะงานก็จะดูสมบูรณ์มากขึ้นนะครับจริงๆแล้วมีอีกชิ้นหนึ่งแต่ว่าครูขอเป็นสองชิ้นที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับก็คือมีการตกแต่งด้านข้างแล้วก็มีด้านหน้างานชิ้นนี้เฟรนช์ฟรายมีใส่กล่องด้วยหลังจากที่เราเรียนเสร็จกันไปแล้วนะครับเรามาทบทวนทักษะสุดท้ายนะครับว่าวันนี้เราเรียนแล้วเราได้อะไรกันไปบ้างอย่างแรกเราได้ฝึกทักษะในเรื่องของการพับเพื่อที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นชิ้นงานสามมิติอย่างที่สองเราจะฝึกในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ให้ถูกวิธีและถูกต้องนะครับซึ่งนักเรียนได้ใช้ไปแล้วผ่านการตัดด้วยกรรไกรและก็การทากาวนะครับอย่างที่สามฝึกการทำงานร่วมกันหลายๆกลุ่มทำได้ดีมากนะครับทักษะสุดท้ายนะครับคือทักษะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ซึ่งนักเรียนได้ใช้นะครับได้สื่อออกมาผ่านการตกแต่งใบหน้าพิซซ่าของแต่ละคนนักเรียนทุกคนทำได้ดีนะครับพิซซ่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครูขอชื่นชม นะครับ